สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ เราจะไปดอยอินทนนท์กันค่ะ แต่ก่อนจะขึ้นดอยขอกินไก่ย่างส้มตำก่อนเลย แล้วก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ทางกันสักพักใหญ่ ๆ เราก็มาถึงดอยอินทนนท์กันแล้วค่ะ เราจะเดินขึ้นไปที่จุดสูงสุดก่อนนะคะ เดินตามทางธรรมชาติไป พอชมเสร็จแล้วเราก็ขับรถลงมา วิวดีมาก ชอบวิวแบบนี้มากเลย ก็ได้ทำการนั่งรถของอุทยานค่ะลงมาชมพระธาตุ โอ้ สวยมากนะ ก็เดินลงมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสวนดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ที่สวยมาก เขาจัดได้ดีมากเลยดูสิ สวยจริงๆนะทุกคน แถมวิวยังดีด้วย จากนั้นเราก็ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ชมวิวที่พระธาตุเสร็จเราก็ได้ลงมาระหว่างทางกลับนะคะ เราก็ได้แวะน้ำตกที่หนึ่ง แต่พอมาถึงน้ำตกแป๊บเดียวเท่านั้นฝนตกหนักแล้วเราก็กลับมาถึงในตัวเมืองเชียงใหม่แล้ว เราก็หิวมากหาอาหารกิน ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย